ก็ผลผลิตก็เก็บได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณพันกว่าลูกครับ ตอนนี้ลูกก็มันอยู่ที่ลูกละสิบสามบาทตอนนี้นะครับ แต่ว่าราคามันก็ยังไม่แน่นอนนะ มันก็มีขึ้นมีลงตามสถานการณ์ มะพร้าวเนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นแล้วมันเป็นพืชที่แข็งแรง ต่อให้น้ำท่วมแค่ไหนมันก็จะไม่ตาย คือเราไม่ต้องดูแลอะไรมันมากเลย คือเราก็ปล่อยไปเนี่ยเราก็ไปทำงานของเรา แล้วถึงเวลาก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิต เมื่อก่อนแล้วลูกละสามบาทเอง ลูกละสามบาท แล้วทีนี้มันก็ขึ้นมาสี่มาห้าแล้วก็ไปสิบแล้วก็ไปสิบห้า คือสิบหกบาทนี่ก็เคยมีเหมือนกันนะครับสวัสดีครับ ผมชื่อรุ่งอรุณ การสกุลนะครับ ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่สิบ ตำบลบางคก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีครับ คือทางบ้านลาดเขาจะปลูกทางพวกเป็นพวกตาล แล้วก็เป็นพวกนาข้าวซะส่วนใหญ่ แต่ทางบางคกนี่จะเป็นพวกมะพร้าวครับ หมดที่ก็ประมาณ สิบ ไร่ครับ สิบ ไร่ก็ประมาณเกือบ สองร้อย กว่าต้นครับ ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานอยู่ที่อนามัยอยู่ครับ แต่ว่าที่ปลูกมะพร้าวเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นอาชีพเสริม หลังจากเลิกงานแล้วครับ คือเราไม่ต้องดูแลมันมากเลย คือเราก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติของมันเนี่ยนะครับ ใส่ปุ๋ยอย่างเช่นว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ใส่ประมาณครั้งหนึ่ง เริ่มตั้งแต่การปลูกเลยดีกว่า คือเราขุดหลุมเนี่ยเราก็เอามะพร้าวไปปลูก แล้วจากนั้นเราก็แค่คอยรดน้ำนิดๆหน่อยๆตอนที่ว่าแรกๆเท่านั้นแหละครับ แล้วจากนั้นมันพลามันอยู่ตัวแล้วเราก็ปล่อยมันเลย ส่วนใหญ่ที่ผมปลูกเนี่ยมันจะเป็นมะพร้าวแบบมะพร้าวธรรมดาครับ ไม่ใช่เป็นมะพร้าวน้ำหอม เป็นมะพร้าวแกงครับ เพราะว่าทางบ้านผมเขาจะไม่นิยมปลูกมะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้ลูกตกประมาณลูกละสิบสามบาทครับ มันจะขึ้นขึ้นลงลงครับ มันจะไม่อยู่ตัว คือเมื่อก่อนเนี่ยมันลูกละสิบห้าบาท แล้วมันก็จะลงมาสิบสี่ สิบสาม อยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็ปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับ แต่ว่าจะให้ดีคือต้องเป็นที่เพชรบุรีซะมากกว่า ขึ้นอยู่กับสภาพดินแล้วก็ดินฟ้าอากาศเป็นส่วนใหญ่ เมื่อว่าสภาพดินไม่ดีเนี่ย ถ้าปลูกมะพร้าวไปมันก็ตาย ไม่ออกลูกแล้วมันก็ไม่โตด้วย แล้วก็เป็นโรคง่ายถ้าสมมุติว่ามีโรคหรือว่าแมลงอะไรมากินอ่ะ มันจะโทรมไปเอง ถ้ามันไม่มีอะไรมารบกวนเนี่ย มันก็อยู่ของมันอย่างนั้นนะพี่ คือมันจะไม่ต้นมันจะไม่ตาย ไม่ว่าจะโดนน้ำท่วมหรือโดนอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ตาย คือมัน มันทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะพี่ เมื่อก่อนนี้คือจะเก็บได้ประมาณ สองสามร้อย ลูก ก็คือเหมือนว่าโรคมันกินด้วยอะพี่ สองสาม เดือนให้หลังเนี่ยคือลูกมันจะน้อยมาก แล้วพอเรามาใช้ได้สักระยะหนึ่งอะคือลูกมันจะติดมากขึ้น ตอนแรกเลยที่ว่ามีมะพร้าวมีปัญหาก็คือใบมันจะไหม้แล้วต้นมันจะไม่โตแล้วมันก็จะไม่มีลูกครับ ทุกพื้นที่ครับเป็นหมดครับแถวนี้ครับ แต่ว่าเรามีวิธีการจัดการของเรา ต้นเราเห็นว่าต้นแบบมันแบบโทรมลงโทรมลงเราก็ต้องสังเกตแล้วว่าต้นมันยังไงด้วงมันต้องกินแน่เราก็คือโค่นทิ้งเลยเอาไว้ไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวมันจะแพร่พันธุ์ต้นนี้มีโรคแล้วเราก็โค่นมันทิ้งแล้วเราก็เริ่มปลูกใหม่ไปหาพันธุ์มาปลูกใหม่เพื่อแทนต้นเก่าคือถ้าเมื่อก่อนเนี้ยสมมติว่ามันมีจันทร์ออกมาเนี่ยคือลูกมันจะร่วง คือลูกมันจะร่วงง่ายมาง่ายมากเลยพี่แล้วพอเราไปใช้ยาตัวเนี้ยมันก็แบบร่วงยาก แล้วก็ไม่เป็นโรคด้วยเหมือนกับว่าขั้วจุกมันอะมันแข็งแรงมากขึ้นอะจากที่มันแบบไม่ค่อยแข็งแรงอะทีนี้มันก็แข็งแรงคือเมื่อก่อนนี้พบบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟเป็นด้วงเป็นพวกแตนเพียนอะไรพวกนี้ครับที่ว่ากัดกินมะพร้าวจะเจอมากเลยช่วงนั้นอะแต่พักหลังๆนี้คือไม่เจอแล้วคือตอนแรกผมก็จะใช้ยาพวกยาฆ่าแมลงในการฉีดพ่นแต่มันก็แบบว่าเป็นอันตรายแก่ตัวเราเองด้วยแล้วผมก็แบบมันไม่โอเคอะเป็นอันตรายต่อตัวเราด้วยแล้วยางราคามันก็แพงด้วยอะพี่
ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโด สองขวดครบ จบทุกการบำรุง สนใจโทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอดชฎาเทพ
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีแค่ สองสาม ลูกเองพี่เดี๋ยวนี้แบบอันนึงก็ตกประมาณสิบห้าลูกแล้วลูกมันจะใหญ่มากเลยนะเมื่อก่อนนี้ลูกเล็กเมื่อก่อนนี้น้อยมากเลยตามรอบโคนข้างบนนี่นะคือจะน้อยมากไม่ค่อยมีลูกติดออกมามันก็เป็นแบบจันเปล่าๆไม่มีลูกติดมาด้วยช่วงหลังๆนี้ขั้วมันจะแข็งแรงมากขึ้นคือมันจะร่วงยากเมื่อก่อนนี้ร่วงประจำเลยอย่างเช่นว่าพายุมาแรงๆเนี่ยมันก็จะร่วงแล้ว การให้น้ำเราก็เราก็จะ สมมุติว่าเราจะขุดร่องไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็จะปล่อยน้ำเข้ามา เราปล่อยน้ำเข้ามาเสร็จเราก็ไม่ต้องดูแลมันมากคือเขาจะดูแลของเขาเอง คือเราไม่ต้องไปรดน้ำไม่ต้องไปอะไรมันมากมาย มะพร้าวเนี่ยมันเป็นไม้ยืนต้นแล้วมันเป็นพืชที่แข็งแรงต่อให้น้ำท่วมแค่ไหนมันก็จะไม่ตาย คือเราไม่ต้องดูแลอะไรมันมากเลยคือเราก็ปล่อยมันเนี่ยเราก็ไปทำงานของเรา พอถึงเวลาก็มาเก็บเกี่ยว ผลผลิตงานที่ง่ายมากเลยครับ คือทุกวันนี้ก็บางทีถ้าผมว่างๆเนี่ยผมก็เข้ามาดูในสวนแล้วก็มาฉีดยา แค่นี้เองถ้าวันไหนไม่ว่างก็ยังไม่ฉีดนะครับ ถ้าเป็นต้นเตี้ยๆก็คือก็ฉีดตามใบ แล้วก็รอบโคนถ้าเกิดเป็นถ้าเป็นต้นสูงก็เราก็จะ เอาราดตามรอบโคนอย่างเดียวแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าต้นมันสูงไงฝ่ายามันจะขึ้นไปถึงต้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถ้าเป็นมะพร้าวเล็กแบบปลูกใหม่ๆเนี่ยคือมันจะเห็นผลไว เพราะว่าใบมันจะมันจะเขียวขึ้นอ่ะเมื่อก่อนนี่ใบมันจะไม่ไหม้นะแต่นี่มันจะเริ่มเขียวขึ้น แล้วตัวแมลงก็ไม่มารบกวน เมื่อก่อนนี่มีเยอะมากเลยพี่แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนนี่แบบโค่นเยอะมากแต่ทีนี้เราแบบปลูกมะพร้าวเล็กแบบแซมขึ้นมาด้วยไงมันก็เหมือนว่ามาทดแทนต้นเก่าไป ถ้าสมมติว่าเราเอามะพร้าวน้ำหอมอะมาปลูกใช่ไหมเต็มที่ก็สามปีก็ติดลูกแล้วอะแต่นี่มันเป็นพันธุ์มะพร้าวใหญ่ ถ้าเป็นมะพร้าวใหญ่ก็ประมาณห้าหกปีถึงจะติดลูกคือหนึ่งราคามันมันไม่แน่นอนอะคือคนรับซื้อมันไม่ค่อยมีอะ แต่ว่าไอ้มะพร้าวเป็นผมเป็นมะพร้าวใหญ่เนี่ยคือว่าโรงงานเข้ามารับซื้อโดยถึงที่เลยไงตอนนี้ลูกก็ มันอยู่ที่ลูกละสิบสามบาทตอนนี้นะครับ แต่ว่าราคามันก็ยังไม่แน่นอนนะมันก็มีขึ้นมีลงตามสถานการณ์คือไงมันก็ขายได้แน่ๆอะพี่คือไม่ คือเมื่อก่อนเราตั้งแต่แบบถ้าสมมุติว่าย้อนอดีตไปเลยนะพี่เมื่อก่อนแล้วลูกละสามบาทเอง ลูกละสามบาทแล้วทีนี้มันก็ขึ้นมาสี่มาห้าแล้วก็ไปสิบแล้วก็ไปสิบห้า คือสิบหกบาทนี่ก็เคยมีเหมือนกันนะครับคือครั้งหนึ่งจะเก็บได้ประมาณพันกว่าลูก เป็นพันเลยนะครับ คือผมทำทุกอย่างเช่นว่าว่างงานแบบเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมผมก็สอยผมก็เก็บผมก็ขนเองทุกอย่างคือผมจะไม่จ้างคนข้างนอกมาทำคือผมจะทำเองหมดทุกอย่างไง ผมสอยมาเรียบร้อยผมก็ไปไว้ที่บ้านแล้วทีนี้เขาจะมีรถมาเก็บไปเองคือเราไม่ต้องทำอะไรมากมายอะ ถ้าสมมติเป็นต้นสูงๆอะผมก็ใช้ไม้ตะขอสอยลงมา ถ้าเป็นต้นเตี้ยๆแบบเราสามารถเอามีดฟันได้เราก็เอามีดฟันลงมา เราจะดูว่ามันแห้งครับความแห้งของมันถ้าลูกมันแก่แล้วมันจะออกสีน้ำตาลถ้าสมมติว่าเราจะสอยใช่ไหมเราก็จะเลือกลูกที่ว่าเป็นสีน้ำตาลหรือที่ว่าเขาเรียกกันว่าสีก้ามปูครับ เราจะเลือกลูกแบบนั้นสอยลงมาแล้วก็บางทีก็อาจจะมีเขียวบ้างเล็กน้อยปะปนกันไป มันก็ออกไปเรื่อยๆของมันอ่ะมันคือมันไม่แน่นอนนะบางต้นมันก็ออกห้าบางต้นมันก็ออกสองออกสามแล้วแต่ต้นแต่พันธุ์มันด้วยอ่ะแล้วก็ชนิดพันธุ์ที่เราเอามาปลูกด้วยอย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเราสอยอันนี้ไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกทดแทนขึ้นมาเรื่อยๆ ห้าปีก็คือเริ่มเก็บได้แล้ว ต้นที่ว่าเห็นอยู่ข้างบนเนี่ยครับก็ประมาณหกปีได้ ก็คือเก็บได้แล้ว
เรื่องเกษตรต้องชฎาเทพ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ